จังหวัดราชบุรีนะคะได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงที่สนามบินราชบุรีในพื้นที่ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธาราม นายณรงค์คลองชนรองผู้ราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงที่สนามบินราชบุรีตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีทั้งนี้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีผลกระทบในเรื่องของน้ำในการเกษตรที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ขณะเดียวกันจังหวัดราชบุรีมีพื้นที่ขอรับการสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงมีจำนวน 563,513 ไร่ 31,797 ครัวเรือนรวม 7 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมือง อำเภอบ้านโป่ง อำเภอโพธาราม อำเภอจอมบึง อำเภอปากท่อ อำเภอบ้านคาน และอำเภอสวนผึ้ง ส่วนจังหวัดราชบุรีประกาศพื้นที่ภัยแล้งเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2554 ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง จอมบึง สวนผึ้ง โพธาราม รวม 5 อำเภอ 24 ตำบล 214 หมู่บ้าน ทั้งนี้จังหวัดราชบุรีโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรีประสานขอสนับสนุนการทำฝนหลวงซึ่งศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้จะตั้งศูนย์ปฏิบัติการเติมสารฝนหลวงที่สนามบินจังหวัดราชบุรีเพื่อขึ้นปฏิบัติการในพื้นที่ประสบภัยระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2554 เป็นต้นมาขณะนี้ทำให้หลายพื้นที่จังหวัดราชบุรีมีฝนตกสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ในระดับหนึ่งแล้ว
นายกให้เห็น